วันนี้ก็ เข้าสวนนะครับ พ่นฮอร์โมนนะครับ กับต้นทุเรียนนะครับ พ่นฮอร์โมนนะครับ ก็เราจะนะครับใส่แค่ นะครับ20 ซีซี นะครับ เปิดฝาแล้วเรียบร้อยนะครับ3 ซีซีนะครับ 20 ซีซี นะครับต่อน้ำ20 ลิตรนะครับ20 ซีซีนะครับ ต่อน้ำ20 ลิตร โอเค ครับเราก็เทเข้าไปเลยครับ เทเข้าไปแล้วนะครับ ร้อย แล้วก็เอาน้ำนะครับ น้ำตามนะครับ ล้างฝานะ ล้างฝาเพื่อทำความสะอาดฝานะครับ แล้วก็เทน้ำใส่เข้าไปนะครับ20 ซีซีนะครับต่อน้ำ20 ลิตรนะครับเป็นฮอร์โมนทางใบนะครับ เป็นการบำรุงนะครับบำรุงทางใบนะครับทำให้ ทุเรียนนะครับ ใบเขาจะได้ปรุงอาหารนะครับ ส่งไปทางลำต้นนะครับ แล้วก็ส่งไปที่รากนะครับเพื่อให้รากเจริญเติบโตนะครับแล้วก็รากรัดใหม่นะครับ บางทีเราใส่ปุ๋ยเคมีนะครับ เป็นเม็ดนะ ใส่เข้าไประบบรากนะครับรากฝอยนะครับขาวๆนะครับก็เกิดการไหม้นะครับเกิดการเสียหาย เราต้องดูแลบำรุงใหม่นะครับแต่ว่าถ้าเราหลีกเลี่ยงได้นะครับ มาใช้ อินทรีย์ชีวภาพนะครับ ผมว่า ถือว่าโอเคเลยนะครับเพราะว่า อยากให้เพื่อนๆเห็นนะครับ เดี๋ยวพาไปดู ผสมเสร็จแล้ว นะครับ ผสมเสร็จแล้วพาเพื่อนๆไปดู ต้นทุเรียน นะครับ ก็ เห็นไหมครับ มันมีอึนะครับ อึของไส้เดือนครับอึของไส้เดือนเยอะแยะเลย นะครับ ใบ งอกงามครับนี่คือขี้ไส้เดือน นะครับ เราใช้เคมีนะครับไส้เดือนตายหมดนะครับแต่เราใช้อินทรีย์ชีวภาพนะครับ ไส้เดือนเพียบเลยนะครับถือว่าได้ปุ๋ยแล้วก็ได้ไส้เดือนพรวนดินให้เรา นะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับฝากกด แชร์กดไลค์ให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ